ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับปลากัดป่า channel นะครับ ขอโทษเลยครับ ขอโทษแรงๆเลยสองสามอาทิตย์ครับที่ไม่ได้มาพบปะ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันเสียครับโทรศัพท์เพื่อนเก่านะครับ ผมทำตกแตกครับ มาปัดมันแตกทีนี้มันก็เลยภาพมันก็ไม่เห็นเลยครับ มันมืดไปเลย แต่เครื่องมันไม่ได้เสียแล้วครับ แต่โทรใช้ไอ้มันก็ยังได้อยู่ แต่ว่าเองจะโทรหาเขา มันโทรไม่ได้ มันไม่มีภาพครับ ผมก็เลยซื้อใหม่ครับ ซื้อใหม่แล้วเราก็เลยมารีวิวนี่ครับ มาหลบขวัญ เอฟ ซี ช่วยกดติดตามใหม่อีกสักครั้งเลยครับ เพราะว่าผมกู้ไม่ได้ครับ กู้ กู้ผู้ติดตามเก่าไม่ได้ครับ นับปันมันหายหมดเลยที่นี่ พวกเว็บตรงเว็บไซต์อะไรมันก็ มันก็ไม่เห็นนะครับ ว่าผมจำไม่ได้ละ ก็เลยต้องนับหนึ่งใหม่หมดครับ นับหนึ่งใหม่ ไปทำใหม่ และตัวใหม่นี่ผมก็ยังไม่ ชินเลยครับ ตัวซับตัวใหม่นี่ครับ ก็ยังใจไม่คล่องนะครับ
Oh no!
ก็จะค่อยๆหัดไปเลยครับ เพราะว่ามัน ต้องโหลดใหม่หมด ต้องทำมาใหม่หมดทุกอย่างเลย พวกแอปพวกอะไร ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ ขอรบกวนกดติดตามอีกสักครั้งนะครับ ปลากัดป่า channel นะครับ กดติดตามใน YouTube แบบเก่านะครับ ผมก็จะทำช่อง YouTube รีวิว ไปเรื่อยๆเลยครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอันไหนมันมีประโยชน์ผมก็จะมา รีวิวให้ท่านได้รับชมรับทราบกันครับ ครับนี่ครับ โทรศัพท์ตัวเก่า ตัวนี้ผมซื้อหมื่นเจ็ดตั้งนานแล้วนะครับ ซื้อตั้งนานแล้วครับนี่ อืม ประมาณสิบปีแล้วมั้ง หมื่นเจ็ดครับ แต่ตัวใหม่นี่เลนศูนย์สี่นี่ผม นี่ครับซื้อมาแทนตัวนี้ครับ อันนี้หมื่นสองครับนี่ รุ่นสามกล้องครับ กล้องสามตัวครับ ยังใช้ไม่ เข้ามือเลยนะครับ ยังเก๋ๆกังๆอยู่ ก็ฝากกดติดตามใหม่อีกสักครั้งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม ช่องปลากัดป่า channel เลยครับ เดี๋ยวผมจะได้รีวิว วิดีโอให้ดูเรื่อยๆเลยครับอันไหนที่มันเป็นประโยชน์นะครับ มาพบปะพี่น้องเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขอทำความคุ้นเคยกับกล้องตัวใหม่เลยครับโทรศัพท์ตัวใหม่เลยครับ ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขครับ มีเงินมีทองใช้กันทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ